พบกับองค์ครูอีกครั้งนะครับ นี่คือราชาดำ นะฮะ ปกติก็สีดำนะอันนี้ท่านดูนะฮะผมให้ท่านดูจำนานๆแต่ผมจะบรรยายเรื่องอื่น ถ้าท่านอยากจะดูพระ รู้ว่าพิมพ์อะไรเป็นยังไงก็ดูที่คลิปของอาจารย์โจ๊กนะครับ งวดที่แล้วผมพูดแล้วว่าข้าราชการ ต้องเป็นผู้ให้นะครับ นะถ้าเป็นผู้ให้เนี่ย ท่านให้ไปเนี่ยนะครับ นะประชาชนเนี่ย เขาก็ศรัทธาท่านและเกรงใจท่าน อย่างเช่นตำรวจภาคใต้เขาจะเรียกนาย เจ้านายเจ้านายนะครับ นะ คือมันจะตรงข้ามกับที่ว่าข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน นะอันนี้ ตอนนี้มันตรงข้ามกันหมด อันนี้เห็นหยกไหมฮะไม่ใช่พูดถึงมวลสารนะครับเนี่ย นะฮะเอ็ดแดงนะครับ มวลสารเนี่ยหยกเนี่ยหยกนะฮะ นะครับ ให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ กี่ชั้น 1 2 3 4 5 6 7 ชั้นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม ชมต่อนะครับ ชมต่อ เนื้อหลากหลายเนื้อ เห็นไหมฮะในเนื้ออีกเนื้อหนึ่ง นะครับพิมพ์อะไรก็อันนี้จริงๆก็คือสุโขทัย สุโขทัยสวยงามนะครับ คือผมเกริ่นตั้งแต่ตำราละเนี่ยเห็นไหมอันนี้อาจารย์โจ๊กบอกรอยปูไต่ รอยปูไต่ มีตำราแล้วก็ท่านก็ชม แม่พิมพ์ ชมทดลองพิมพ์นะครับเดี๋ยวจะสลับให้ดู เมื่อชมทดลองพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ท่านก็จะมาดูองค์พระจริง อันนี้ทดลองพิมพ์ นะครับทดลองพิมพ์ นะก็นี่ก็ทดลองพิมพ์ ทดลองพิมพ์ มวลสารเยอะนิดนึง นะครับ ก็ดูพระไปสอนไปหรือบ่นไปก็แล้วกันนะอย่าว่าสอนเลยผมก็ไม่อาจที่จะไปสอนข้าราชการ ผมพูดอีกครั้งหนึ่ง ชาติศาสนาพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ผู้ที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญเนี่ยดูตรงนี้ไม่รู้ถึงไหมเนี่ยเขียวปีเลย ก็คือข้าราชการนะครับ ถ้าข้าราชการไม่โกงไม่กินนะฮะมีระบบมีระเบียบมีความสะอาดมีการพัฒนา ประชาชนทั้ง70 ล้านคนเขาจะชื่นชอบท่าน นะครับเพราะท่านเป็นผู้มีเกียรติ นะครับนะ แล้ววงการเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ นะก็ไม่อยากจะพูดตำหนิย้อนหลัง นะฮะไม่อยากพูดตำหนิย้อนหลังเดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดถึง วง ราชการ6กระดุม6เม็ด ในประเทศไทย นะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าเม็ดที่1คือใคร เม็ดที่2คือใคร นะฮะเม็ดที่3คือใครที่4ที่5นั่นคือใคร นะครับอันนี้ก็ ชมทดลองพิมพ์บ้าง นะ ทดลองพิมพ์บ้าง ด้านหลัง ก็พยายามให้ท่านชมเยอะๆนะครับ นะเอาเจอกันคลิปหน้าครับ